สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายเกี่ยวกับภพกดุมภะนะคะ ภพกดุมภะหมายถึง เงินทอง ทรัพย์สิน รายได้ ผลตอบแทน เงินหมุนเวียน การงอกเงยของรายได้นะคะ ภาวะการขาดทุนหรือกำไร การลงทุนต่างๆ การกู้ยืมเงิน การทำธุรกรรมทางการเงินนะคะ การตกลงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตภพตนุ เป็นคนที่หาเงินเก่ง จะมีช่องทางสร้างรายได้หลากหลายนะคะ มีความคล่องตัวทางการเงิน เป็นคนขยันทำมาหากิน มักจะได้รับโอกาสดีๆในการหาเงินอยู่เสมอ เงินทองมักจะเข้ามาแบบไม่ขาดสายนะคะ จะหาง่ายกว่าคนทั่วไป จะมีเงินหมุนเวียนอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานประจำ ธุรกิจส่วนตัว หรืองานเสริมต่างๆ ก็จะสามารถบริหารจัดการเรื่องเงินได้ดีนะคะ จะมีความสนใจเรื่องของการลงทุน เพราะมองเห็นโอกาสและผลตอบแทนที่ดีนะคะ ข้อเสีย จะชอบกดดันตัวเอง ให้หาเงินได้ตลอดเวลา จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้เงินมานะคะ ไม่สนใจว่าการเงินจะถูกต้องหรือไม่ อาจจะยอมทำงานหรือธุรกิจที่ไม่สุจริต จะสุ่มเสี่ยงต่อการผิดศีลธรรม หรือผิดกฎหมายโดยไม่รู้ตัวนะคะ มักจะชอบใช้จ่ายเพื่อความสุขส่วนตัวมากเกินไปนะคะ แต่ชอบใช้เงินเพื่อเสริมบุคลิกภาพ การทำศัลยกรรมต่างๆ การเสริมความงาม สมัครเข้าคอร์สฟิตเนส ซื้อของแบรนด์เนมแพงๆ จนกลายเป็นนิสัยฟุ่มเฟือยโดยไม่รู้ตัวนะคะ คนที่เป็นดาวกดุมภะสถิตที่ภพกดุมภะนะคะ จะมีตำแหน่งเกษตร เป็นคนที่มีความขยันขันแข็งในการทำงาน จะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด จะมีช่องทางการเงินเข้ามาอยู่ตลอด ไม่ค่อยขาดแคลนหรือเดือดร้อนเรื่องการเงินนะคะ จะเป็นคนที่มีฐานะการเงินที่มั่นคง จะมีทรัพย์สินเงินทองที่อุดมสมบูรณ์นะคะ รู้จักวางแผนการเงินที่ดี ชอบเก็บออมและลงทุนอย่างเหมาะสม สามารถบริหารจัดการทรัพย์สินได้ดีนะคะ มีความรอบคอบในการใช้จ่าย ข้อเสีย จะมีนิสัยระมัดระวังการเงินมากเกินไป จะเป็นคนตระหนี่ขี้เหนียว ไม่กล้าใช้จ่ายนะคะ กลัวการเสียทรัพย์ ไม่กล้าลงทุนในสิ่งใหม่ๆ จะทำให้พลาดโอกาสในการสร้างรายได้นะคะ ไม่มีความก้าวหน้าในอนาคต แต่ชอบลังเลในการร่วมลงทุนกับผู้อื่น จะกลัวการถูกหลอก โดนเอาเปรียบ หรือเกิดความขัดแย้งกันได้ในภายหลังนะคะ การแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว เพราะไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วยตนเองนะคะ คนที่มีดาวกระดุมพระสถิตภพสหัชชะนะคะ จะหาเงินได้จากการเข้าสังคม การสร้างรายได้จากการติดต่อสื่อสาร จะมีทักษะการเจรจาต่อรองที่ดีนะคะ จะเก่งด้านการตลาด การประสานงานต่างๆนะคะ สามารถจะร่วมลงทุนธุรกิจกับเพื่อนหรือพี่น้องได้นะคะ การสร้างรายได้จากสื่อโซเชียล การขายของออนไลน์ การทำคอนเทนต์ต่างๆ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ จะโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ จะมีรายได้พิเศษจากการเดินทาง งานกิจกรรมต่างๆในสังคมนะคะ จัดงานอีเวนต์ การค้าขายต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ การเปิดตลาดใหม่ๆ การขยายธุรกิจไปยังพื้นที่ใหม่ๆนะคะ ข้อเสีย จะชอบเสียเงินให้กับเพื่อนฝูงและสังคมมากเกินไป มักจะชอบใช้จ่ายเรื่องของการสังสรรค์ กินเที่ยว การช้อปปิ้งออนไลน์ แต่ชอบช่วยเหลือการเงินให้กับเพื่อนฝูงอยู่บ่อยๆนะคะ ทำให้เงินทองรั่วไหล และเก็บเงินไม่อยู่นะคะ จะมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปต่างจังหวัดอยู่บ่อยๆ จะต้องออกไปพบปะติดต่อลูกค้าอยู่เสมอนะคะ จะมีโอกาสที่จะถูกเพื่อนฝูงพี่น้องเอาเปรียบได้ง่าย ให้หยิบยืมเงินแล้วไม่ได้คืน จะทำให้มีปัญหาขัดใจกันในภายหลังนะคะ คนที่มีดาวกระดุมพระสถิตที่ภพพันธุนะคะ เป็นคนที่มีฐานะดี จะมีพื้นฐานการเงินที่มั่นคง มักจะลงทุนกับทรัพย์สินที่จับต้องได้นะคะ ซื้อบ้าน ซื้อรถยนต์ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ประเภทต่างๆนะคะ จะมีโอกาสรุ่งเรืองเป็นพิเศษ เป็นคนมีวินัยในการเก็บออม รู้จักวางแผนเรื่องของการเงิน ทำให้ฐานะมั่นคงในระยะยาวนะคะ อาจจะได้รับมรดกสิ่งของมีค่าจากครอบครัว สามารถบริหารจัดการทรัพย์สินให้งอกเงยได้นะคะ ทำให้สร้างรายได้ในระยะยาว เป็นคนมีเครดิตดี มีความน่าเชื่อถือเรื่องของการเงินนะคะ จะมีรายได้เพิ่มเติมจากการขายทรัพย์สินที่ครอบครอง การเก็บค่าเช่า ค่ามัดจำ จะรับผลประโยชน์จากการลงทุนในสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะคะ ข้อเสีย มักจะหมดเงินไปกับการดูแลบ้าน ซ่อมแซมที่อยู่อาศัย การรีโนเวทบ้าน การตกแต่งบ้านให้ดูดี จะชอบช่วยเหลือค่าใช้จ่ายให้กับญาติพี่น้อง ให้กับคนในครอบครัวนะคะ การซื้อของกินของใช้เข้าบ้าน จนอาจทำให้เก็บเงินไม่อยู่นะคะ อาจจะมีภาระหนี้สินผูกพันในระยะยาว การกู้ซื้อบ้าน ผ่อนชำระอสังหาริมทรัพย์ เมื่อเกิดปัญหาเศรษฐกิจ หรือมีรายได้ที่ไม่แน่นอน อาจจะเกิดปัญหาการผ่อนชำระไม่ไหวนะคะ แต่เสี่ยงต่อการถูกยึดทรัพย์ คนที่เป็นดาวกดุมภะสถิตภพปุตตะนะคะ จะเป็นคนที่มีหัวริเริ่ม มีไอเดียดีในการสร้างหารายได้นะคะ จะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้ามนะคะ จะมีโชคลาภทางการเงิน มีรายได้เข้ามาอยู่เสมอ ทั้งงานหลัก งานเสริม และธุรกิจส่วนตัวนะคะ เป็นคนกล้าเสี่ยง จะมีความสามารถในการลงทุนและเก็งกำไรนะคะ มักจะมีลาภลอยอยู่เสมอ มีโชคลาภแบบฟุกๆจากการเสี่ยงโชค มีโอกาสจะได้จับเงินก้อนใหญ่นะคะ เป็นคนที่มักจะรับโอกาสดีๆในชีวิต เหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดและความสุขสนานร่าเริง งานที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆ งานบันเทิง การออกแบบ กิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ จะส่งเสริมให้การสร้างรายได้ดีนะคะ ข้อเสีย จะชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชอบใช้เงินเพื่อความสุขส่วนตัวและความบันเทิงนะคะ จะชอบซื้อของเล่น ของสะสมต่างๆ จะเสียเงินกับการเล่นพนัน และขาดทุนจากการเสี่ยงโชคนะคะ จะทำให้เดือดร้อนเรื่องเงิน และเป็นหนี้สินได้ง่ายนะคะ มักจะชอบใช้จ่ายตามอารมณ์ ขาดวินัยทางการเงินนะคะ ควบคุมการใช้จ่ายได้ยาก จะหมดเงินไปกับการดูแลลูกหลาน บริวาร หรือคนอายุน้อยกว่านะคะ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพอรินะคะ จะเป็นคนขยัน ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะคะ ชอบการบุกเบิก จะต้องต่อสู้ดิ้นรนเพื่อให้ได้เงินมานะคะ สามารถจัดการแก้ปัญหาทางการเงินเก่ง ถ้ามีหนี้สิน จะหาทางปลดหนี้ได้ด้วยตนเองนะคะ รู้จักวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ การบริหารเรื่องหนี้สิน สามารถทำบัญชีรายรับรายจ่ายได้ดี รู้จักการวางแผนเรื่องการเงินสำรอง จะมีไหวพริบปฏิภาณในการแก้ปัญหาการเงินนะคะ เหมาะทำธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับบริหารหนี้สินนะคะ ธุรกิจที่ต้องแข่งขันสูง สามารถเป็นนายทุน เป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ได้นะคะ จะมีศักยภาพในการปล่อยเงินกู้ เก็บดอกเบี้ย จะมีเครดิตดีในสายตาคนรอบข้างนะคะ จะทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่าย ข้อเสีย การเงินมักจะไม่ราบรื่นนะคะ จะมีความทุกข์ใจอยู่ตลอดเวลา มักจะมีรายจ่ายที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ จะต้องแบกภาระหนี้สินของผู้อื่น มีเหตุให้ต้องใช้เงินอยู่ตลอดเวลา จะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ อุบัติเหตุ สัตว์เลี้ยงเจ็บป่วย จะต้องเสียเงินรักษานะคะ ทำให้เก็บเงินไม่อยู่ อาจจะมีปัญหาเรื่องเงินกับหุ้นส่วน คู่ค้า ตนเอาเปรียบได้ง่าย การแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะคะ ลูกหนี้ไม่จ่ายเงิน เก็บดอกเบี้ยไม่ได้ มีโอกาสที่จะขาดทุน หรือเสียเงินกระทันหันนะคะ อาจจะเป็นเหตุให้ต้องเสียเงินเพราะถูกขโมย โดนโกง ถูกช่วงชิงนะคะ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพปัตตนินะคะ จะเป็นคนที่มีเครดิตดี กู้หนี้ยืมสินได้ง่าย สามารถกู้เงินมาลงทุน หรือมาทำธุรกิจนะคะ มักจะได้รับโอกาสที่ดี การสนับสนุนเรื่องเงินจากคู่ครอง หรือหุ้นส่วน จะมีรายได้และทรัพย์สินเพิ่มขึ้นสูงนะคะ หากจะทำธุรกิจร่วมกับคู่ครอง หรือหุ้นส่วน จะประสบความสำเร็จดีมากนะคะ จะได้รับการแบ่งผลประโยชน์ที่ดี มีโอกาสตั้งตัวได้ไวนะคะ มีการขยับขยายฐานะได้อย่างรวดเร็ว จะส่งผลให้ชีวิตมีความมั่งคั่ง ร่ำรวยขึ้นนะคะ จะเหมาะกับธุรกิจที่ต้องอาศัยการเจรจา การแบ่งปัน และการร่วมลงทุนนะคะ การติดต่อประสานงานกับผู้อื่น ธุรกิจตัวแทนนายหน้า จะรุ่งเรืองเป็นพิเศษนะคะ มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จจากการร่วมมือกัน ข้อเสีย การเงินจะผูกติดไปกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้าหากความสัมพันธ์มีปัญหา การเงินก็จะสั่นคลอนตามไปด้วยนะคะ ถ้าหากเกิดการเลิกลา อาจจะต้องแบ่งทรัพย์สิน หรือรับผิดชอบหนี้สินร่วมกันนะคะ จะต้องจ่ายเงินในการฟ้องร้อง จะมีโอกาสเสียเงินจากการลงทุน การเล่นหุ้น การผิดสัญญาจากหุ้นส่วนนะคะ อาจนำไปสู่ความสูญเสียทางการเงินโดยไม่คาดคิดได้ การถูกหลอกลวง หรือเสียผลประโยชน์จากความสัมพันธ์กับคู่ครองนะคะ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพมรณะนะคะ เป็นคนที่หาเงินเก่ง มีช่องทางการเงินหลากหลาย สามารถหาเงินจากเหตุการณ์ที่คนอื่นมองข้ามนะคะ อาจจะรับเงินก้อนใหญ่จากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด จากความเสียหายจากผู้อื่นนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับมรดก ทรัพย์สิน ที่ตกทอดจากบรรพบุรุษนะคะ จะรับทรัพย์สินก้อนใหญ่ จะรับเงินประกันชีวิต เงินชดเชยจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ อาจจะได้เปลี่ยนชีวิต ยกระดับฐานะทางการเงินได้นะคะ เหมาะกับงานที่เกี่ยวข้องกับมรดก นายหน้าขายที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ งานขายประกันภัย งานประกันชีวิต และดูแลสุขภาพต่างๆนะคะ ธุรกิจที่ต้องหมุนเวียนทรัพย์สิน การซื้อขายที่ต้องเปลี่ยนมือบ่อยๆนะคะ ข้อเสีย จะเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ จะเป็นเหตุต้องเสียเงินอยู่บ่อยๆ จะมีรายได้ที่ไม่แน่นอน ฐานะการเงินไม่มั่นคง จะมีโอกาสเสียเงินจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ การเกิดอุบัติเหตุ การเจ็บป่วยที่รุนแรง การสูญเสียบุคคลสำคัญในชีวิต อาจจะต้องใช้เงินก้อนใหญ่ จะมีความเสี่ยงในการลงทุนที่ผิดพลาด จะมีแนวโน้มจะขาดทุนจากการลงทุนนะคะ มีโอกาสที่ถูกหลอกลวง หรือเสียผลประโยชน์จากผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะจากหุ้นส่วนหรือคนใกล้ชิด คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพสุภะนะคะ จะเป็นคนใจบุญ มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ใจอ่อน ขี้สงสารคนง่ายนะคะ จะชอบทำบุญบริจาคทรัพย์สิน ให้ทุนการศึกษากับเด็กยากไร้นะคะ จะชอบจัดกิจกรรมเพื่อสังคม มักจะรับผลตอบแทนจากความดีที่ทำไว้นะคะ จะชอบลงทุนที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ การศึกษาเรียนต่อ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศนะคะ เป็นคนที่มีเครดิตดี จะรับความไว้วางใจจากผู้ใหญ่ เจ้านาย และผู้ที่มีอิทธิพลทางสังคมนะคะ จะมีช่องทางการเงินที่หลากหลาย มีโอกาสที่จะสร้างรายได้จากการเดินทางไกล การค้าขายระหว่างประเทศนะคะ ธุรกิจนำเข้าส่งออก งานที่ต้องใช้ภาษาต่างประเทศ การสอนภาษาออนไลน์ ข้อเสีย มักจะชอบใช้จ่ายกับความสุขส่วนตัวมากเกินไป จะมีไลฟ์สไตล์ที่หรูหรา ชอบท่องเที่ยวไปต่างประเทศ ทำให้เก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ จะมีรายจ่ายที่สูงกว่ารายรับ จะขาดการวางแผนการเงินที่ดี จะชอบเสียเงินกับความเชื่อความศรัทธามากเกินไปนะคะ มักจะใช้จ่ายกับการทำบุญ การสร้างกุศลอยู่เสมอ การสนับสนุนศาสนามากเกินไป จนทำให้การเงินรั่วไหลได้นะคะ อาจจะกลายเป็นภาระทางการเงินได้ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพกัมมะนะคะ จะได้เงินจากหน้าที่การงานหรือตำแหน่ง การได้รับมอบหมายงานที่สำคัญ จะได้สร้างฐานะจากความขยันขันแข็ง มีความรับผิดชอบสูงในหน้าที่การงานนะคะ จะมีรายได้ความต่อเนื่องและมั่นคง มีโอกาสที่จะรับเงินรางวัลจากการแข่งขันนะคะ การประกวดต่างๆ จะได้เงินโบนัส เงินรางวัลพิเศษ จากค่าตอบแทน การได้รับค่าคอมมิชชั่น จะมีโอกาสที่ก้าวหน้าเติบโตไว จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วนะคะ มักจะได้เป็นที่ไว้วางใจของเจ้านายหรือหัวหน้างาน จะให้การสนับสนุนช่วยเหลืองานที่สำคัญนะคะ มีโอกาสที่ก้าวหน้าในสายงาน อาจจะได้เงินและผลประโยชน์ที่เพิ่มขึ้น ทำให้มีสภาพการเงินที่คล่องตัวขึ้นนะคะ ข้อเสีย รายได้จะผูกติดกับงานประจำหรืออาชีพหลักนะคะ ถ้าหากเกิดปัญหาการตกงาน ถูกลดตำแหน่ง ธุรกิจประสบปัญหา รายได้ก็จะสะดุดทันทีนะคะ อาจจะขาดหายหรือไม่ต่อเนื่อง อาจจะต้องเริ่มงานใหม่ รายได้ก็จะอาจไม่เท่าเดิมนะคะ มักจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องงานสูง ค่าอบรมสัมมนา คอร์สเสริมความรู้ต่างๆ การเรียนภาษาออนไลน์ การลงทุนซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ใหม่ๆ เทคโนโลยีที่ทันสมัย การลงทุนกับโปรเจกต์ ค่าเดินทางที่มีพบปะหาลูกค้านะคะ ที่พักอาศัย และค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกมากมายนะคะ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพลาภะนะคะ จะเป็นคนที่หาเงินเก่ง ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดนะคะ การเงินจะมีสภาพคล่อง จะบริหารเรื่องผลประโยชน์เก่ง จะมีรายได้ที่เพียงพอต่อความต้องการนะคะ มักจะมีโชคลาภฟุกๆอยู่เสมอ จะมีลาภลอย การถูกรางวัลบ่อยๆ จะได้ผลประโยชน์ต่างๆนะคะ จะได้สิ่งของที่มีค่า การรับสนับสนุนจากเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง การช่วยเหลือจากสังคม จะทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะคะ การสร้างรายได้พิเศษจากงานเสริม รับงานฟรีแลนซ์ การขายของออนไลน์ การทำคอนเทนต์ต่างๆ เป็นอินฟลูเอนเซอร์ การทำการตลาดผ่านโซเชียลมีเดียนะคะ การขายสินค้าผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มรายได้ และสร้างโอกาสเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะคะ ข้อเสีย มักจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเข้าสังคมมากเกินไปนะคะ การช้อปปิ้งกินเที่ยว การจัดสังสรรค์ เลี้ยงเพื่อนฝูง จัดงานปาร์ตี้ การช่วยเหลือเงินให้เพื่อนฝูงอยู่บ่อยๆนะคะ จะทำให้การเงินที่ได้มาหมดไปง่ายอย่างรวดเร็วนะคะ จนไม่เหลือเก็บ จะชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยโดยไม่ได้วางแผนนะคะ จะทำให้รายจ่ายสูงกว่ารายรับ ถ้าไม่ได้ควบคุมการใช้จ่าย อาจจะมีหนี้สินจากการใช้บัตรเครดิตเกินตัว จะทำให้มีปัญหาการเงินเรื้อรังได้นะคะ คนที่มีดาวกดุมภะสถิตที่ภพวินาศนะคะ จะเป็นคนที่มีไหวพริบดี มีหัวริเริ่ม จะมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆในการหาเงินนะคะ มักจะมองเห็นช่องทางรายได้อยู่เสมอ ที่คนอื่นมองข้ามนะคะ สามารถพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้ มีความสามารถในการปกปิด หรือจัดการเรื่องเงินได้อย่างรอบคอบนะคะ ไม่ชอบเปิดเผยเรื่องการเงินให้กับผู้อื่นได้ง่าย จึงไม่ถูกหลอกหรือโดนเอาเปรียบการเงินนะคะ เมื่อเกิดวิกฤตทางการเงิน ก็สามารถหาทางออกได้เสมอ รายได้อาจจะมาจากแหล่งที่ไม่เปิดเผยนะคะ จะเหมาะกับเป็นงานเบื้องหลัง งานฟรีแลนซ์ งานออนไลน์ ธุรกิจที่ไม่ต้องเปิดเผยตัวตนนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่ต้องใช้จินตนาการ หรือความสามารถเฉพาะทางนะคะ ข้อเสีย จะเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะคะ มีเท่าไหร่ก็ใช้หมด จะมีรายจ่ายสูงกว่ารายรับ จะชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ได้เงินมาก็มักจะหมดไปอย่างรวดเร็วนะคะ จะเก็บเงินได้ยาก อาจจะมีหนี้สิน หรือจะต้องผ่อนชำระอยู่ตลอด มีโอกาสที่จะถูกหลอกลวงได้ง่ายนะคะ จะตกเป็นเหยื่อของกลโกง อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้วางแผนล่วงหน้านะคะ การเกิดอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยฉุกเฉิน จ่ายค่ารักษาพยาบาล อาจต้องช่วยเหลือญาติพี่น้อง การจ่ายใช้หนี้แทนญาติ จะถูกหยิบยืมเงินแล้วไม่ได้คืนนะคะ อาจจะมีเรื่องเดือดร้อนทางการเงินได้นะคะ การถูกจี้ โดนปล้นทรัพย์สิน ไม่สามารถเก็บทรัพย์สินไว้กับตัวเองได้นะคะ ถ้าหากมีหุ้นส่วนหรือคู่สัญญา ก็มักจะนำความเสียหายมาให้ อาจจะถูกทรยศหักหลังได้ เรื่องของผลประโยชน์ต่างๆนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาอธิบายเกี่ยวกับภพกดุมภะแต่เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ